ใครบ้างที่มีโอกาสเกิดไขมันพอกตับอันที่ไม่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์อันดับที่หนึ่ง คนที่อ้วน หรือน้ำหนักเกินเราใช้ความสูงกับน้ำหนักเอามาเทียบกันพวกนี้มันมีสูตรครับเขาเรียก บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า ในคนเอเชียค่า บี เอ็ม ไอ คิดได้ยังไงค่า บี เอ็ม ไอ ก็คือคิดจากน้ำหนักเป็นกิโลเนี่ยแหละครับหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรแต่ว่าส่วนสูงเป็นเมตรน่ะอันนั้นให้ยกกำลังสองนะครับเช่นอ่ะยกตัวอย่างอ่ะผมผมน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ผมก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหก หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหก กดเครื่องเลขเท่ากับไปเลยครับถ้าเกิน ยี่สิบห้า ถือว่าผม เริ่มน้ำหนักเกินแล้วอันนี้แหละปัจจัยเสี่ยงปัจจัยหนึ่ง อีกปัจจัยหนึ่งก็ ถ้าอ้วนก็คือมากกว่า สามสิบ อันนี้ถือว่าเป็นอ้วนแล้วครับอันนี้เราไปวัดกันเองเนาะว่าใครเสี่ยงใครไม่เสี่ยงอันนี้ไม่นับอายุนะครับยิ่งเป็นในอายุมากขึ้นโอกาสที่จะเกิดภาวะพวกนั้นสูงขึ้นครับ อีกอันนึงเป็นภาวะเบาหวานเบาหวานนี้เป็นเบาหวานชนิดที่สองซึ่งปัจจุบันนี้เจอคนเป็นเบาหวานประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแถวแถวบ้านเราเลยถามบ้านไหนบ้านไหนก็มีคนเป็นเบาหวานไหมอ่ามีครับมีแน่นอนอันนั้นอ่ะเป็นปัจจัยเสี่ยงอีกปัจจัยหนึ่ง แล้วอีกอันนึงเป็นโรคเขาเรียกโรคเมตาบอลิกซินโดรมโรค อ้วนลงพุงครับ อ้วนลงพุงคืออาพูดตามพูดตามชื่อเลยอ้วนไหมอ้วนแต่พุง ก็พุงเราเราไม่ได้ไม่ได้วัดเอวนะพุงนะ พุงเราวัดที่สะดือครับวัดที่สะดือวนไปตั้งแต่สะดือวนไปจนถึงข้างหลังโดยดูที่ว่า ผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเกิน เก้าสิบเซนติเมตรครับ ผู้หญิง แปดสิบเซนติเมตรดังนั้นถ้ามากกว่านั้นน่ะเธอ เธอเธออ้วนลงพุงแล้ว เราจะต้องมาดูโรคอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นกับโรคอ้วนลงพุงแล้ว แล้วก็มีภาวะอื่นๆจากอ้วนลงพุงก็คือคนที่เป็นความดันโลหิตสูงอันนี้เริ่มเป็นละเริ่มมีความเสี่ยงละคนที่มีภาวะไตรกลีเซอไรด์ครับปกติตัวเรา check up เขาก็จะเช็คให้หมดแล้วเนาะแคลคอเลสเตอรอลสูงไหมไตรกลีเซอไรด์สูงไหมอันนี้เขาเลือกเอาตัวไตรกลีเซอไรด์ที่สูงครับสูงมากกว่า สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ ถ้ามันเลขมันค่อนข้างสูงมันเนี้ยเราก็เริ่มมีความเสี่ยงที่จะมีไขมันพอกตับได้นะครับ